รุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นอาวุโสโอเคกำลังจะตามมาติดๆ ของแท้กำลังจะตามมาครับพี่น้อง อย่ากระพริบตาครับพี่น้องอย่ากระพริบตา เอาสวดสวดนะพี่น้อง ของแท้นะครับของแท้ เอารับเงินที่ก่อนนี้ละ รับสาท่านให้รับก่อนได้ เอา อันลงลงง่ายๆจังสิบ่
แค่นี้เหรอ อะไรเนี่ย โอ้แค่นี้เอง
อ่ะ ครับผม นะครับกา